สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมเอาพระสกุลลำพูนนะครับ เป็นพระลือหน้ามงคลนะครับ เป็นพระกุ จากจังหวัดลำพูนนะครับ นี่นะครับ เนี่ยหน้ามงคลนะครับเนี่ยเขาเรียกพระพิมพ์ เป็นพระยุค เดียวกับพระรอดพระสกุลลำพูนเหมือนกันหมดนะครับ ใช้แทนพระรอดได้นะครับ นี่นะครับ มีความสวยงามนะครับแต่นี่มีตำหนินิดหนึ่งครับ ตรงพิมพ์ตรงฐานนี้ฐานผ้าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันเป็นพระเก่าครับ ต้องมีการชำรุดบ้าง จะมีสวย 100% คงไม่หายากหน่อยนะครับ ถ้าองค์สวยๆก็ตีก็เป็นล้านนะครับ พระลือหน้ามงคลนี้นะครับ แต่นี้ก็ เป็นพระที่ผมเก็บไว้หลายปีแล้วนะครับ วันนี้เอามานำมาให้ดูนะครับ ว่าพระลือหน้ามงคลนี้ก็ เป็นมีความพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คล้ายๆแบบเดียวกับ พระรอดมหาวันนะครับ พิมพ์ทรงเพราะเป็นพระสกุลลำพูนเหมือนกันนะครับ มีไม่ค่อยมากครับพระมีน้อยครับ พระลือหน้ามงคลนี้นะครับ ครับ ดูหน้าตาดูพิมพ์ทรงนะครับ แล้วนี่ครับปก โพรอบๆข้างนี้นะครับ เป็นพระที่มีความเก่าแก่ครับ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระสกุลลำพูน นะครับ ครับทีนี้มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังจะ โนนขึ้นมานะครับ พระที่ ทำมาจาก มือนะครับบล็อกพิมพ์ที่ทำจากมือนะครับ มันจะมีรอยนูนรอย ขึ้นมาด้านเป็นสันด้านหลังนี้ครับ และจะมีรอยมือนะครับ รอยนิ้วมือขึ้นมาเต็มเลยนะครับ จากการแกะบล็อกแกะพิมพ์ครับ มือที่กดลงไปครับ จะเป็นเส้นลายมือขึ้นไปนะครับ ถึง พุทธศิลป์สมัยก่อนนะครับ ใช้ handmade หมดเลยนะครับ ใช้มือทำนะครับ เป็นบล็อกจาก ดินเหมือนกันนะครับ แม่พิมพ์บล็อกเป็นแม่ดินเผาเนื้อดินเผาเหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับ เป็นธรรมชาติเดิมๆนะครับ ด้านหลัง ครับ ให้ดูนะครับ ดูมุมนะครับ ดู ธรรมชาติที่เขาทำมาจากการแกะบล็อกนะครับ มีความเก่าย่นนะครับ ยังมีคราบกุอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านนี้นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ นี่ครับ ครับ เอกลักษณ์นะครับ นี่นะครับ รอยปิ้นรอยยุบ ของนิ้วมือที่กดและออกจากบล็อกทรงนะครับ พิมพ์ทรงนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นธรรมชาติดั้งเดิมครับ จากการแกะ บล็อกมานะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ มีรอยคราบกุความยุบย่นยังมีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ